นี่คือทางขึ้น จุดชมวิว ดอยขุนตานนะ เป็นพระพาที่ประทับของ กรมพระกำแพงเพชรอัคร โยธินนะ สร้างเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็ร่วม เก้าสิบ ปีแล้วครับ ไปหลังแรกๆ บ้านพักของการรถไฟหลังแรกๆ มด มดอพยพ ทางที่ เราขับรถขึ้นมา สุดๆยังต้องขึ้นไปอีกนะเนี่ย โอ้ย ฮู้ เหนื่อยมากๆโอ้ ต้องขึ้นไปนู่นอีกอะ ไม่รู้เท่าไหร่มองไม่เห็นฝั่งเหมือนกัน ไม่มีระยะทางบอกไว้ว่าขึ้นไปอีกกี่กี่เมตรครับ โอ้ย แต่ก็ต้องลุยแหละมาแล้วนี่ เขียนว่าสูงจากระดับน้ำทะเล เก้าพัน สี่ร้อย หกสิบสาม เมตร ไม่ใช่สิครับ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสี่ เมตร โอ้ย แนวป่าแนวเขาที่เราเห็นตรงนี้นี่คือเขตจังหวัดลำปางนะครับเนี่ย เราเดินอยู่ในเขตจังหวัดลำปางครับตอนนี้ เส้นทางที่มา ไฟป่าเลยครับ มีไฟป่าด้วย ตอนเราขับรถมาเนี่ยเห็น ควันไฟอยู่สูงมากๆอ๋อคือตรงนี้เองเนี่ย สงสัยเราขึ้นไม่ได้แล้วครับ ท่าทาง เพราะถ้ามีไฟป่าอย่างเงี้ย อากาศมันเบาบางมันจะน้อยลงไปอีก ยิ่งเราเหนื่อยๆ สูดอากาศพวกควันพวกนี้ไปอาจจะเป็นอันตราย กับเราก็ได้ สงสัยผมจะไปมาพิชิตได้แค่นี้แหละครับ กะว่าจะไปชิดให้ถึงยอดเขาเท่าหน่อย พอดีมันมีแนวไฟป่าอยู่ ขึ้นไปอาจจะเป็นอันตรายกับการหายใจเราก็ได้ ยังอีกไกลฮะ นี่ไฟไฟป่าอย่างเงี้ย เราต้องสูดควันเข้าไปแน่เลย อาจจะทำให้เหนื่อยเร็วกว่าเดิมเพราะฉะนั้น คงมาได้แค่ตรงนี้แหละครับ น่าจะสุดแค่ตรงนี้นะครับ ในทางถ้าไปตรงนี้มันจะ ทางเดินขึ้นไปเลยครับนี่ไปไม่ได้แล้วมันเป็นเป็นควัน เป็นทางเดินขึ้นไปอีก ที่จุดชมวิวจุดหนึ่ง หินตา ขุนตาน ฝั่ง ลำพูน โอ้ข้างในลำอุโมงค์เย็นมากเลย รู้สึกว่ามีลมเย็น ออกมาจากอุโมงค์ มองเห็นฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามลิบๆ นี่เราอยู่บนอุโมงค์ นั่นคือสถานีรถไฟขุนตานนะ ตรงนี้น่าจะเป็นสุสานของผู้เป็นวิศวกรออกแบบสร้างทางรถไฟแน่นอน